เออที่ไปก่อนเลย เปิดเป็นสีสัน
กินข้าวเด้อพี่น้อง อยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮ่อยู่นาเก่าหรอก
ยกให้เพิ่นเบิ่งนะ อันน้ำพริก เนี่ย ว่ามันมืดกล้องบ่เห็น มีผักลวก มีผัดหยัง ฮะ ผัดหยัง
ผัดเครื่องในหมูผัดเอง
เครื่องในหมู ผัดพริกแกง อันนี้ชาบู
แซ่บคือเก่า กินนำกันเด้อ อากาศหนาวใส่ผ้า ใส่ผ้าพันคอแน่หน่อยหนาว ผ้าพันคอคือออกอีสานใต้อะ ออกแนวเพื่อชีวิตแน่หน่อย มะเขือเก็บเอาอยู่สวน มาต้มเอา วิธีต้มก็บ่ยากหรอกง่าย ต้มแล้วนอกน้ำแข็งแข็งโป๊กแซ่บ ต้มแล้วอ่ะใส่เย็นเลย มันสิออกมันสิบ่อันนี้มันออกแขนแขน ถ้าต้มเลยมันกินมันอ่อนเสีย ก็แซ่บ พ่อใหญ่เตี้ยก็บ่มีหยังกินหลายดอกมีแค่นี้ล่ะ กินบ่เบิดก็ไว้กินมื้อใหม่ น้องบ่ถิ่มดอก กินจนกว่าสิเบิด อันนี้ชาบู เอาให้วัน มีกุ้งเขามักกุ้งเขาบอกว่าถ้าบ่มีกุ้งเขาบ่กิน เขาเลยหากุ้งมาให้ โดนๆกินเทื่อชาบูก็ได้
ชาบูเสียบไม้
เป็นชาบูเสียบไม้เขาขายไม้ละ10 บาท ถ้าผู้อื่นซื้อก็ ไปขายอยู่10ไม้ก็100ถ้าข้อยซื้อ10ไม้เขาก็แถมให้ แถมเฉพาะข้อยผู้เดียวเด้ คนอื่นเขาบ่แถม ต่างคนต่างแถม เขาก็ซื้อหมูเนี่ยก็แถมให้เขา แถมให้ทุกคน ข้าวประจำ แถมไปแถมมากับทุนเบิดท่าน <laughs>
ผู้สาวงามมึงแถมบ่
โอ้ยผู้สาวงามบ่ได้ข้อยมักแถม แถมให้อย่างเดียว เขาถามว่ามาขายเมื่อใดอีกเราว่า มาที่มื้อวันศุกร์หรอก ไอ้ที่ถามมันเป็นคนไทยหรอพม่า <laughs> เขาถาม <laughs> เขามักของแถม แถมให้เขามักซื้อ พม่าเขามักกิน หมูทอดไป เขาว่าแซ่บ ได้ลูกแถมพร้อม แต่ว่าได้ลูกแถมเขาไปกินไก่ <laughs> เอาลูกบ่ได้เอาแถมอย่างเดียวเด้ โอ้กินอาหารไทยกินบ่ค่อยเป็นเด้ชาบูเลย กินแล้วก็บ่อยู่ท้อง คีบไม้ตะเกียบยังบ่เป็นอยู่ ตักช้อนเอาใส่ช้อนซดโลด ข้อยมาดัดแปลงเอาผัด เป็นต้มปอดเครื่องในหมู บัดนี้กินมื้อหนึ่งแล้วบ่เบิดเสียดายเลยผัดพริกแกงเลยผัดเองมื้อเช้า จักแซ่บบ่แซ่บ ใส่ชูรสหลายๆเหมือนแซ่บ ลมวีๆพี่น้องเห็นบ่ หนาวอากาศหนาว ไปคลองก็เงียบแน่น้อยมื้อใดมื้อบ่ คือใส่เบ็ดกบล่ะมื้อมันมื้อบ่มัน บ่เป็นแต่เราผู้เดียวดอก แต่อื่นเขาก็เป็นเพื่อนนำเรา ของเงียบเงียบทุกร้าน เป็นทุกนัด แต่มันเป็นนำหยังแล้ว คนบ่อยากบ่จัก ลูกค้าเก่ากินหลายเขาก็เบื่อมื้อหลัง ขายคุมื้อเนาะ เขาก็ไปหากินไก่กินปลาแหน่ก็วนมากินหมู ผู้คนซื้อเกือบทุกนัด ตามไปตามนัดแต่เราก็ซื้อตามนัด ซื้อบ่หลายดอกซื้อเทื่อละสี่ไม้ ได้ลูกแถม <laughs> ที่มาซื้อดู เอาแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ละ